นิทานก้อมหลวงตากับเณรน้อย มื้อหนึ่งยามบ่ายแดดฮ้อนๆมีชาวบ้านเอาแตงโมลูกใหญ่พุ้นมาใส่พานถวายวัด เขาบอกว่าหลวงตาเณรน้อยกินแนเดอร์สิเฮ็ดให้ชื่นใจ หลวงตาได้ยินก็ยิ้มรับไว้ด้วยความอนุโมทนา แต่บ่ทันได้แต่เณรน้อยก็ตาแป๋วใจมันคึกอยากกินแตงโมทันที เพราะเห็นเปลือกเขียวมันงามลูกก็ใหญ่น้ำก็น่ามีหลาย เณรน้อยเลยรีบหยิบมีดมาหั่น เสียงป๊าบดังออกมาน้ำแตงโมสีแดงสดไหลจึงออกมากลิ่นหอมหวานลอยฟุ้ง เณรน้อยเลยกลืนน้ำลายบอกในใจว่า โอ๊ยสิหวานคักแท้แนวนี้ บรอช้าเณรน้อยก็ตักเอาชิ้นใหญ่ใส่ปาก เคี้ยวกรุบกรุบน้ำไหลเต็มคอเฮ็ดตาโตยิ้มแก้มป่อง ในขณะที่หลวงตานั่งพับเพียบเฮ็ดงานสงบสงบ เพียงแค่ยิ้มเบาๆบ่ได้แตะชิ้น พอเณรน้อยกินแตงโมไปสองสามคำน้ำหวานไหลเลอะมุมปาก ก็เหลียวเบิ่งหลวงตาเห็นเพิ่นยังบ่ได้แตะสักคำ เลยคิดอยากแกล้งนำความซนของเด็กน้อย หลวงตาเอิ้นถามด้วยเสียงเบาๆว่า เอนเอ๋ยแตงโมหวานบ่ เณรน้อยทำหน้าตาเว่อๆตาเหลือกปากสั่นแล้วว่าเสียงดังว่า โอ้ยหลวงตาหวานจนฟันสั่นจนแก้มสั่นบาดนี่หวานคักหลาย พูดจบก็หัวเราะลั่นมือกระตักชิ้นใหม่เข้าปากอีก หลวงตาได้ยินก็ยิ้มมุมปากเฮ็ดเป็นเฉยๆบ่ได้ว่า แต่ในใจคิดเณรน้อยนี่มันบ่แม่นธรรมดาเดี๋ยวต้องหาทางสอนจักหน่อย พอเณรน้อยเห็นหลวงตาบ่ดุก็ยิ่งได้ใจ เลยทำท่าแกล้งอีกหยิบชิ้นแตงโมขึ้นมากัดดัง แกรก แล้วบอกว่า โอ้ยหลวงตาหวานจนดากสิหลุดคอยบอกเคยกินอีหยังแซบคือจังซีเลย ชาวบ้านที่นั่งใกล้ๆพอได้ยินก็หัวเราะจนท้องแข็ง หลวงตาก็ยิ้มปนส่ายหัวคิดในใจว่า บักเณรน้อยนี่ถ้าได้กินจนท้องแตกกระบูตุโตดอก พอกินไปได้โดนเณรน้อยก็เริ่มอิ่มจนท้องป่อง เหลือแต่เปลือกแตงโมกองพะเนินอยู่ข้างๆ เณรน้อยเลยหัวเราะแห้งๆแล้วเอาเปลือกชิ้นหนึ่งยื่นให้หลวงตาพร้อมพูดว่า หลวงตาเอาไปแทะเล่นก็ได้แก้คันฟัน หลวงตาหัวเราะเบาๆบ่ได้โกรธ รับเปลือกมาแล้วเอิ้นสอนด้วยน้ำเสียงนุ่มๆว่า เอนเอ๋ยของกินนี่มันบ่ได้มีไว้ให้แกล้งผู้ใหญ่ดอก แตงโมกะคือบุญกุศลที่ชาวบ้านเขานำมาถวาย เฮาก็ควรแบ่งปันกันกินอย่าเอาแต่ใจโต เณรน้อยได้ยินก็ค่อยๆก้มหน้า ใจมันเริ่มอายแต่ก็ยังมีนิสัยขี้เล่น เลยว่าเบาๆว่า ก็ข่อยอยากลองให้หลวงตาเบิ่งหน้าข่อยตอนกินว่ามันแซ่บคักหลาย หลวงตายิ้มแล้วตอบว่า อ้าวเบิ่งแล้วก็เบิ่งแต่ถ้าเบิ่งแบบแบ่งมันสิกลายเป็นขี้ตั๋ว กินของดีต้องมีน้ำใจแบ่งปันคือความสุขที่แท้จริง คำพูดนั้นทำให้เณรน้อยหน้าแดงยกมือไหว้ แล้วว่าเสียงอ่อยๆว่า หลวงตาข่อยผิดไปแล้วมื้อต่อไปข่อยสิแบ่งหลวงตาก่อน หลวงตาหัวเราะพร้อมตบไหล่เบาๆแล้วตอบว่า ดีแล้วเอนเอ๋ยกินให้พอท้องแต่ให้ใจหามีพอหลายกว่าของกิน ชาวบ้านที่ได้ยินก็พากันพนมมือ ยิ้มให้กับคำสอนของหลวงตา ส่องแสงแวววาวคติธรรม การแบ่งปันคือบุญแท้ของกินหมดไปแต่ความฮักความเอื้อเฟื้อสิอยู่ตลอดไป